ที่มองเห็นอยู่นี่ก็คือองค์หลวงพ่อทันใจนะคะ นู่นค่ะคนนู้นกำลังจะขึ้นถวายพวงมาลัยนะคะ ที่นี่ก็คือ หลวงพ่อทันใจจังหวัดตากนะคะนี่โกะขึ้นไปถวายนะคะขึ้นไปถวายหลวงพ่อทันใจนะคะ ที่นี่นะคะ อันนี้ก็คือหลวงพ่อทันใจองค์ที่3ของประเทศไทยนะคะ นี่นะคะ ก็คือองค์หลวงพ่อทันใจนะคะนี่ ที่นี่ขึ้นได้เฉพาะผู้ชายนะคะทุกคนผู้หญิงขึ้นไม่ได้นะคะ ผู้หญิงห้ามขึ้นนะคะขึ้นได้เฉพาะผู้ชาย นะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะที่นี่นะคะ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
นี่ค่ะ พี่เขาก็ขึ้นไปถวายพวงมาลัยนะคะนี่ อันนี้ก็คือองค์หลวงพ่อทันใจนะคะ ขอพรได้นะคะทุกคน
วางให้นะ ก็ลูกวาง เอามาอะไรให้เขาวาง
ค่ะวนรอบพระธาตุกับนกแก้วนะคะ พระธาตุปีเกิดของคนปีมะนะคะนี่ ไปเลยจ้า อันนี้คือพระธาตุอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวก่อน นะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปค่ะวนกับนกแก้วเลยนะคะ
เฮ้ยทำไมต้องติดไม่ติดตรงนี้ ของให้เรียน
ที่นี่สวยงาม
กถา
มากๆเลยนะคะ
อิมานิ มะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ไปค่ะทีนี้นะคะเราไปกราบองค์เล็กมาแล้วนะคะเรามากราบองค์ใหญ่กันค่ะทุกคนไปค่ะตามนกแก้วขึ้นไปเลยนะคะองค์นี้องค์ใหญ่นะคะหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะไปเลยค่ะตามนกแก้วไปเลย หายใจไม่ออก ก่อนที่จะไปนี่ก่อนกันค่ะไป
ไม่มีอะไร
อ้าว
มาดูเฉยๆว่ามีอะไร
โอ้ยร้อนเดินรอบเลยนะคะทุกคน ร้อนก็ร้อน นี่แหละ เราจะได้โชคใหญ่ก็งานนี้แหละ ไป นะคะ โอ้โห นี่นะคะ นู่นคนนู้นไปทำอะไรเนาะนั่น นี่นะคะ คืออะไรอ่ะ
เสียงอะไรดังจัง
เปิดให้มันระบายสีเหรอ
ถ่ายรูปยืนถ่ายรูปนี้สวยมากเลยนะ
อ่ะเอาดิเอาดิ นี่ นี่นี่นี่เธอ นี่นี่นี่สวยดี
ดูที่จะหน้ามืด
ใช่ไง อันนี้จะสว่างกว่า เป็นกรอบพอดีเลยอ่ะ โอ้เอาแค่ครึ่งตัวนะ เอานะ นี่นะโอ้สวยค่ะ นี่นะ นี้ก็เป็นหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่นะคะเขาสร้างขึ้นมาเป็นองค์จำลองนะคะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ มาขอพรนะคะหลวงพ่อทันใจได้นะคะที่จังหวัดตากนะคะ มีความสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ชื่อดังมากๆเลยนะคะทุกคน ที่นี่นะคะนี่คือหลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่นะคะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่เคยมาได้นะคะมาขอพรนะคะเขาบอกว่าใครมาที่นี่แล้วมักจะได้โชคได้ลาภกลับไปนะคะนกแก้วก็เลยมามั่งนะคะ คลิปนี้นะคะ มาถึงเลยนะคะ นกแก้วขอครบแล้วนะคะ3ที่นะคะ ที่พระธาตุดอยคำ1นะคะ ที่ วัดคลองปากคลอง ไม่ใช่ติวัดคลองสะบัวอยุธยา1นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ จังหวัดตากอีกจังหวัดตากนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ คือหลวงพ่อทันใจ3ที่นะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยของเรานะคะ นี่ครบแล้วนะคะ หวังว่ากลับไปนกแก้วคงจะได้โชคได้ลาภใหญ่แน่ๆเลยค่ะ ทุกคน สวยงามดังคำล่ำลือจริงๆ
คลิปนะคะ
นี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้ว Channel ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะว่านกแก้วจะพาไปไหนนะคะ หรือไปเที่ยวที่ไหนนะคะโปรดติดตามค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า